สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเว้นระยะขอบของหน้ากระดาษรายงานนะครับ โครงการ โครงงาน หรืองานวิจัยนะครับอ่ะอันนี้ให้สังเกตโดยง่ายๆเลยนะครับ การเว้นระยะขอบนั้นเมื่องานของเรานะครับ มีหัวข้อที่อยู่ตรงกลางในลักษณะนี้ ให้เราเว้นจากด้านบนนะครับ เป็น สอง นิ้วเนาะ อันนี้ผมขออนุญาตกำหนดเป็นนิ้วเลยนะครับ เพื่อที่ตัวเลขมันจะเล็กลง และให้เราสามารถอ่านค่าและเข้าใจได้ง่ายนะครับอ่ะตัวที่มีหัวข้ออยู่ตรงกลางให้เว้น สอง นิ้วด้านบนอ่ะส่วนด้านซ้ายให้เว้น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ และด้านขวานะครับกับส่วนข้างล่างเหมือนกันเลย หนึ่ง นิ้วนะครับอ่ะและหน้าอื่นนะครับที่ไม่มีหัวข้อในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้เนาะ หน้านี้จะมีเยอะหน่อยนะครับในงานของเราให้เว้นระยะขอบด้านบนกระดาษนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับด้านซ้ายเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ให้เหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และขวากับข้างล่างนะครับ เป็น หนึ่ง นิ้วเหมือนกันเนาะ โอเค ซึ่ง สอง ตัวนี้นะครับ สอง ตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับ เราจะใส่เลขหน้าที่มันแตกต่างกันในงานของเราไฟล์เดียวได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทำหน้าที่มีหัวกระดาษข้างบนนี้ก่อนเนาะ ข้างบนนี้นะครับกำหนดข้างบนให้เป็นสองเนาะ ในการกำหนดระยะขอบกระดาษนะครับ ให้เพื่อนๆมากดตรงที่ layout ตัวนี้นะครับกด layout เนาะ เออ ตัวนี้ของผมเป็นเวอร์ชันของภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นภาษาไทยก็ให้ลองดูสัญลักษณ์แทนเอานะครับ จากนั้นกดไปที่ margin นะครับ ภาษาไทยก็เป็นระยะขอบเนาะ ตัวนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ custom margin นี่นะครับ หรือว่ากำหนดระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ อ่า กดเข้าไปเลย อ่า อย่างที่บอกนะครับ ข้างบนนี้เป็น สอง นิ้วเนาะ ตัวนี้นะครับเลขของผมได้เป็นนิ้วแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็น ซี เอ็ม นะครับ หรือว่าเซนติเมตรเนาะ ให้เรากำหนดเป็นนิ้วให้เรียบร้อยนะครับ ให้ลบ ซี เอ็ม ตัวนี้ออกไปเลย อ่า และกดเป็นเครื่องหมายฟันหนูนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง นิ้วในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานของเราเนาะ ข้างบนนี้เป็น สอง นิ้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกไปเลย สอง นิ้ว อ่า สอง จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายฟันหนูลักษณะนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ left ด้านซ้าย ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ฟันหนูนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า และขวากับด้านล่างเหมือนกันนะครับ หนึ่ง นิ้วเนาะ นี่เลย มันกรอกไปแล้วนะครับ จากนั้นตัวนี้สำคัญนะครับ ให้เรามากดตรงที่ apply to ตัวนี้นะครับ เป็น this point forward นะครับ โอเค ปรับตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้ให้เรียบร้อย และกดตัวนี้นะครับ จากนั้นกดโอเค ตึงนะมันก็จะย่นมาลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ด้านบนก็จะเป็น สองจุดห้า นิ้ว อันนี้ก็ตามที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับ แผนงานด้านขวาของเรานะครับ เราจะกำหนดระยะขอบใหม่ที่มันแตกต่างจากหน้านี้นะครับ ก็ให้เรามาคลิกตรงหน้านี้เลย เริ่มต้นจากหน้านี้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีหน้าต่อจากนี้เยอะๆนะครับ สมมติว่า สมมติว่ามีหน้านี้ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันมีหลาย ๆ หน้าลักษณะนี้ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดหน้าแรกที่เราจะกำหนดด้านบนเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ข้างหน้าของมันเลย จากนั้นกดไปที่ Layout แล้วก็ระยะขอบนะครับ หรือง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ตัวนี้ง่ายที่สุดให้เพื่อนๆ เดี๋ยวมาคลิกที่ไม้บรรทัดนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นเหมือนเดียวกันเลย ก็ให้เรากำหนดข้างบนตัวนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ หนึ่งจุดห้า อ่า ลองมาเช็คอีกทีนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วด้านบนนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วด้านซ้ายนะครับ หนึ่ง นิ้วด้านขวานะครับ และ หนึ่ง นิ้วด้านล่างนะครับ อ่า และอย่าลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญ กดไปที่ this point forward นะครับ จากนั้นกดโอเค ตึง แหมมันก็จะขยับขึ้นมาข้างบนในลักษณะนี้แล้วนะครับ สองหน้านี้มันก็จะแตกต่างกันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้ว อ่ะ ตัวนี้เป็น สอง นิ้วนะครับ วิธีการสังเกตดูยังไงนะครับ อ่ะ ดูตรงไม้บรรทัดตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดไปที่ สอง นิ้วนะครับ ตึง อ่า ไม้บรรทัดมันก็จะตกลงในลักษณะนี้นะครับ ถ้ากดไปที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว อ่า เพื่อนๆจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ และสมมุติกรณีที่เรามีบทที่สองนะครับ อ่า บทที่สอง ซึ่งตัวนี้นะครับ มันยังเป็นเหมือนกับหน้าตรงนี้อยู่นะครับ อ่ะ คือข้างบนเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากำหนดเป็น สอง นิ้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย ดับเบิลคลิกตรงไม้บรรทัดนะครับ จากนั้นปรับเป็น สอง นิ้วนะครับ และกด this point forward นะครับ ปึ้งแน่ หน้าต่อจากนี้นะครับ หน้าต่อจากนี้ไปเลย มันก็จะย่นลงลักษณะนี้นะครับ เป็น สอง นิ้วหมดเลย และอย่าลืมมาแก้หน้าข้างหลังนะครับ ให้เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ดับเบิลคลิก ปรับเป็น หนึ่งจุดห้า และกด this point forward นะครับ จากนั้นกดโอเค โอเคครับ เราก็จะได้เอกสารตามนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น สอง นิ้วเนาะ ตัวนี้เป็น สอง นิ้ว อ่ะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ถ้าเรา enter หลังจากหน้าที่เราปรับเป็น สอง นิ้วนะครับ เพื่อสร้างหน้าใหม่เนาะ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น สอง นิ้วนะครับ แต่ถ้าเราสร้างหน้าใหม่นะครับ หลังจากที่ข้างบนเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวหน้าใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ รวมไปถึงหน้าก่อนหน้าด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะ หน้าก่อนหน้านี้มันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะ ในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้ครับ ไปประยุกต์และปรับใช้ในงานของเพื่อนๆได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำงานของเพื่อนๆได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ